สบายดีพี่น้องพอๆกันยามสิเพนเนาะสิไปหาหน่อไม้ซุ่มก็ยายมอง เมื่อวานนี้ซุ่มตำมะ <laughs> ซุ่มสองคน วันนี้ซุ่มแกงหน่อไม้อีก มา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 เบิ่งหน่อไม้ โอ้ยหน่อไม้ก็ได้ เห็นอยู่บ่ ให้พาเลี้ยงงัวอยู่พู หน่อไม้ยามแล้งพี่น้องเอ้ยอึดอยากไม่ได้สิมาเกาะเอาแหนงน้อยๆอันหนึ่งอยู่เทิงเออพี่น้อง หาหน่อไม้หาหน่อไม้ยามแล้ง เห็นสองหน่อเนาะอีกสองปูดอันสองปูดอันพังในอีกวะนะ อยากให้อันให้ได้ยินเสียงตอนอันยายนิงเห็นเด้
เขาอยู่ที่กันเอาหนึ่ง
นั่น สามอันเลยเด้น่ะ
โอ้ยซับหน่อไม้เด้อบัดนี้เด้อ
อันเด็กเห็นบ่พี่น้อง
อุ้ยจะมาแข็งแท้โอ้ย
อย่าซับแก่เลยเฮ้ย <laughs> หน่อไม้ยำแรงเลยเฮ้ยหมอ
โอ้ย
มันไหนตัวเห็นนี่กับปานดีปานใดแล้ว
โอ้ย
ซับซับเฮ้ยซับ จะก็มีอันอันช้อนอยู่หลุมนะเฮ้ย
แต่เก่ามีเด้อเฮ้ย
นี่ดิแก่เป็นแก่พี่น้องมาเด้อมาเคี่ยวน้ำกัน
ต้องให้นั่งนั่งงามๆเลยนั่ง นั่งแบบนี้นั่ง
ด้าม ตัวนั้นจะก็มีนะเฮ้ยขางหนึ่งเขาซับยังไงมีขางสอง เพิ่นเสาะพี่น้องเบิ่งในเพิ่นคุดถล่มทลาย มีบ่เท่า
โอ้มีเลย
พูนคุดเบี่ยงไปทางพูนดู
เบี่ยงทางท้าย
ทางพูนค่ะทาง
แต่มันก็ไปสั้นเหรอเฮ้ยมันก็ซ้อนกันนี่แหละค่ะมันมี
อ้าวบ่มีแล้ว ได้สามปูดเลยเดี๋ยวพ่อแกงเลยเฮ้ย
อืมซับซับอ่อนแท้ป่ะนี่
<laughs> จะได้ตีกันนะพี่น้องหน่อไม้อืด <laughs> พอดีเลยเฮ้ยกินแก่ลาย นี่ดี อยู่กับตากับอันหนึ่ง
ฮะ
ยังลุง คนป่าไปมาแต่ใส่
หาหน่อไม้
หาหน่อไม้
ก็ว่าเจ้าขุดมันเด้หน่อไม้เพิ่นยังมีกลอยู่บ่ยามนี้บ่
อันเด้มันมีปูดนี่เด้
หาก็หกมันคน
นี่เด้ลุง
ก็ยังคอยว่าเจ้าขุดมันเขาบ่ได้เจ้าขุดหน่อไม้ หน่อไม้มันสิยามมันจะออกยามนี้บ่สิหน่อไม้
เออ
ยามฝนตกค่ำ
มันมีคู่บ่เฮ้ยตัวนั้นนะ
ยามนี้มันออกยามนี้
บอกแต่มันมี
ดูนะโตโตว่าว่ามีหน่อซับ
เฮ้ยจะไปเบิ่ง
มีเสย
สภาพก็จะขึ้นเอา
เอาออกมาแน่เองอันนี้เด้ได้สามอันละเด้อพี่น้องจ้า นี่เด้ ตัวนี้ ว่าได้พอแกงอะไรจะนี่โอ้ย บุญของอีอีหยังเฮ้ยอีอ้อ
โอ้ย
อีอ้อลุนทับบ่ เพื่อนว่าสิเขาไปเบิ่งทางนั้นอีก น้ำขูดเลือดย่อยเลือดแย่งอ่ะเพื่อจะได้กินแกงหน่อไม้นะพี่น้องเอ้ย มันไม่ได้ธรรมดาเด้อหน่อไม้นี่ก็ดี
เขาเอาเลยนะมันหากัน
เขาเอาเลยฮะพี่น้องหามาอะไรสิแกงได้บาทนี่ ข้าวเบื่อกระใส่ลงไปแล้วบักอึกระใส่ลงไปแล้วบักอือบักอึนี่เดียว ย่างแต่ปลาแดกแป้งสนัว ผักขะแยง โอ้ยสบายดียังเป็นทางการก็สบายดีพี่น้องมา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  มากินน้ำกันเด้อตอนเที่ยงอีพ่อ เตรียมโตเด้อ เตรียมโตเด้ออีพ่อเด้อ ปลาแดก ใส่ปลาแดกลงไป ถ้วยหนึ่ง หมดแล้วลูก
หางยา
เดี๋ยวมกใหม่เดี๋ยวไพ่มีอยู่ลูก ถ่าให้มันสุกเด้อจ้า ก็ตามด้วยผักขะแยงสดแต่ว่า มันแก่เนาะ มามาพี่น้องมากินเที่ยงมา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 
เนี่ย เนี่ยเกลือเครื่องกับข้าว
ลิงกี่แขวแล้วหมดเลย
โอ้ยหมอหายไปตัดเหี้ย
ไหวได้เหียดได้นี่นะ
เลอะเทอะนะเธอเนี่ย
งั้นกลับไปเฮ้ยตัวน่ะไม่ใช่ลูกตัวน่ะเอิ้นมาไหม
มันกินกินหมดได้ มันตีแมงวัน มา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 กินเที่ยงโอ้โหแกงหน่อไม้
เจอกันอีกแล้วก็เจอกันอีกแล้ว
มาเจอเด็กแนวบัดนี้ แข็งเถอะอันนี้ก็ได้อืม
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อ
พ่อใหญ่เวอร์นะว่า เปิดระบอแล้วส่องมือกล้องลิงยังเขากล้องว่าฉัน
ต้องก็เอาลูกเลย
กินมาได้เผ็ดนะ เอาแล้วซูกินข้าวแล้ว ซูกับไผ่ หน่อไม้ก็ต้มจะบ่จืดพี่น้องเอ้ยอย่ามองเล็ก เพราะแบบมันพริกดิบด้วยนะเฮ้ยเนาะ มันก็จังซี่แล้วได้พริกดิบนะ
พักพักเขาเนี่ย
อย่าได้มานี่ น้ำก็มีอยู่
พักขักเนี่ยอยู่นั่น
ก็ยังไม่เห็นน้ำลายเหนียว
พักขักเนี่ยอยู่เพื่อนพี่นางคำ
คือคือไปเอาค่ะ
ตามไปเอาโอ้
คือว่าซีกันอยู่ ถ้ามันบ่ได้กระปูดมากบ่จากพ่อไปกันเนาะ
ไปกิน เออ
ไปหาส่งปากขวนเลยจังมั้ง ไม่ได้บ่เฮ้ย
ไปได้ก็หาหาอยู่นะ เอ็งแนมหาบ่ให้งัวเองอะ ออกมุมเอง
ไปหา เหงาขามบ่จำจำ ไปกินง่ายนะอืมว่ะ แกงหน่อไม้ไผคือแซ่บแท้ว่าโสดครับว่า
เนาะ
<laughs> เอ็งว่าค่ายออกมาย่า เราฮ้อน ไปแหละเฮ้ย กินนั่น ข้าวนะสองจานแล้วมีแต่ข่อยอิ่มแล้ว อิ่มแล้วข่อยนะ ตากันเลยข้าวนั้น
อิ่มแล้วบัดนี้ อิ่มแล้วบัดนี้ว่ะ ยามนั้นก็อิ่มแล้วบัดนี้
อิ่มแล้วว่ะเด้งจนหัว
อิ่มบ่ยาก
อืมลูกกินแซ่บ
ต้องหมักแบบนั้นเหรอเฮ้ย
กูกินโบราณนะเขาตันเนาะ ไม่หลายอ่ะ
ง่ายโพด
จับจับแล้วแล้ว ที่บ้านกินคัก กินยังกับแซ่บเพิ่นคนนั้น
ถ้ามันไม่น่ากินมันยังกินข้าวดีดอก
อืมกินข้าวโพดเกลือกันยังแซ่บ
ไปจ้ำประเดี๋ยวเสือยังน้ำตาตกว่าเต็ง
อืม เพิ่นมาตกอะบาดยังแซ่บกันมั้ง
ถ้ามีหมูกับว่าว่าแล้ว
ค่อยประแดก
กินผู้เดียวหนึ่งโอ้กูคือมาตุกมันอยากจะถึกไปแล้วกัน
อืมว่าคือไปน้ำ ตัวถ่ายมันคือแห้งกินประแดก มันสิแซ่บ อ่อนเขาแล้ว
อืม
มะเขือหน่อยเขียวๆเห็นบ่แซ่บ
ผู้สาวจะไปเอาเท้าในใส่ลุงมาลาบเหรอ ส่วนหนึ่งไม่เอานะ
เพิ่นว่าจะไปเอาอันกับผู้บ่าวเองว่าป้าดผู้เฒ่านะโซ่อยู่กันยังลูกแล่นได้ได้ยินนะ <laughs> ป้าตาจะมาหัวกับป้าใจ
บอกพ่อปิดแล้วพ่อให้กองตัวนะ
อืม ก็เลยจะคิดก็แล้ว
เขายังยังเลย
อืม
ถ้าเป็นยังใจหายลงไป
ฮ้อน
เรียกว่าให้นิ่งฮะ
มันอกหักบอก
เรียกให้นิ่ง เรียกเจ็ดนิ่งหนองจนหาย
มันลวกปาก
ลูกก็กินขาวเลย
อืม
ลูกเจ๊งจิ๊
เขาหลับบ่
เลยไปหาซื้อเนื้อกินของนั้น
ว่าจะปลาทอดท้องโตเลย ตอนมาเกมไปเกมว่าแซ่บแซ่บแม่ แซ่บแท้ปลาเกม อืมกินไปกินมาปากตายไม่รู้
หน่อไม้สด มักอื้อสด ผักขะแยงสด มักพริก
นี่บ่เคยมาอื้อแห้ง
อ่ะก็มีอะไรกระทอดนี่
เนาะ อื้อแห้งจัง
ข้าวทอดเห็ดขนมนั่นคือกล้วยทอด
อืม เราแซ่บเลยพี่น้อง
ปิดกล้องแล้ว
หน้าตาบิดเบี้ยวเลยพี่น้องเด้อมันฮ้อนอืม ส่งจูบให้พี่น้องแม่กันสิปิดไปเลย
มันจะได้เอามือมันก็ตามมาหูว่าเมื่อปิดกล้องน้องลุงไว
พอสิบหนาเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมองเดี๋ยวก็มืองมแล้ว ปิดไปก่อนยามพี่น้องเห็น